โอ้เมื่อกี้ยังจับเราบันไดขึ้นมานะคะ
มันต้องตอนใหม่
เมื่อกี้แรกๆที่มากับพี่เอ่อพี่สะใภ้นี่ยังจับเราบันไดนะคะ
แล้วอยู่บ้านอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนี้ดูครับดูครับดูครับพิวเลยค่ะ
เราขาก็ไม่ทั่วแต่แขนอย่างเดียวที่ไม่ดี
แล้วอยู่บ้านอยู่คนเดียว เออแล้วก็อยู่คนเดียว
คุณฟ้าคะอาการที่มาวันนี้เป็นไรคะ
ปวดปวดขาดึงมาสะโพก แล้วก็ปวดแขนปวดแขนคือคือซีกซีกซ้ายทั้งซีกเลย
ค่ะ อ่าเป็นซี่ไซส์ท่านซี่นะคะ
ทางนี้ก็เป็นแต่แต่แต่น้อยกว่าทางซ้าย
ที่แขนปวดยังไงบ้าง
ปวดร้าวมายันนี่ แต่แต่ที่ปวดมากคือปวดในข้อศอก
ไม่ไม่
ปวดในเนี้ย ถ้าถ้ายิ่งตื่นมาใหม่ๆอยู่อย่างนี้
อ๋อ
จะจะแข็งอย่างนี้แต่เราก็ค่อยๆนวดแล้วก็ค่อยๆเอาลงเอาลงก็จะได้อยู่แค่เนี้ยไปถึงเขาก็ดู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 ไม่เอาจะหายาเมื่อกี้โรงพยาบาลไม่เคยดีเลยไปไปทั่วใครบอกตรงไหนดีไปหมดไปทั่วทุกทิศ
ไม่เห็นได้อะไรเลย ไปโรง
เป็นมากี่ปีอะคะ
เจ็ดปีเนี่ย
แล้วยาได้รับหรือยังพ่นพ่นยาแล้วเป็นไงบ้าง
เมื่อวานนี้ยาไปถึงก็พ่นเลย
เบาไหม
กำลังปวดปวดอยู่พอดีเลยพ่นไปให้เขาพ่นแล้วเขาก็กึงให้กึงให้พักเนี่ยเออเบาเลย
พ่น อาการมาก็คือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะไต่ขึ้นมาจนถึงมือแล้วนะคะกำมือไม่แน่งแล้วนะคะกำมือดูหน่อยสินะคะกำมือไม่ได้แล้วนะคะยกแขนติดแล้วก็หายใจไม่สะดวกนะคะ เรายังงอขาได้แต่ว่าจะตึงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฮะ
อืม แต่กำแพงเพชร
การข้อเส้นกับการต่อเส้นเนี่ยไม่เหมือนกันอาจารย์จะเป็นผู้ท่านเดียวที่จดภูมิปัญญาชาวบ้านการประดิษฐ์ของอาจารย์เลยได้จบเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคือไม้ข้อเส้นนะคะกับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ในข้างนอกนะคะที่เห็นอยู่เยอะมากตามข้างนอกนะเขาเรียกว่าการต่อเส้นนะคะ
งอมา เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้เลยนะเจ๊เจ๊ต้องล้มแล้วกระแทกอะไรมานานอย่างน้อยหลายสิบปีแล้ว
เออ สามสิบกว่าปีแล้วมอเตอร์ไซค์ล้ม
ครับเออเนี่ยเพราะไอ้เอ็นในนี้เอ็นใหญ่เลยนะมันเป็นเอ็นเนี่ยเอ็นตรงนี้ที่จะยกขาขึ้นขาลงตรงนี้จะทำงานมาก มันจะทำงานมากแต่นี่พอพอมันทำไม่ไหวมันเกร็งมากปุ๊บมันจะแทงเข้าไปเลยแล้วตะคริวเกิดต่อจากก็เอาขอให้ยกใหม่มางอใหม่ไม่คิดนะ
อืม เออ เออเมื่อกี้เมื่อกี้ยกไม่ได้
เนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าก่อนเนี่ย
เนี่ยเอี้ยวไม่ได้เมื่อกี้จะเอี้ยวข้างนี้ไม่ได้เลยโอ้ขึ้นเป็นก้อนเลย
นานนะเนี่ยนานเป็นนาน
ปกติยกกี่
รอดตะคริวแล้ว
ยกกี่รอบก็คือตะคริวก็กินแล้วยกแค่ครั้งเดียว
ยกยกข้างนี้จะไม่กินแต่ถึงยกข้างนี้จะกินข้างนี้
กำมือไม่แน่งนะคะอาจารย์กำลังซ่อมแขนให้เขาอยู่ขั้นที่ฝั่งที่กำลังทำอยู่น่าจะเป็นเยอะนะคะ
ใช่แล้วปวดเข้าไปในข้อศอก
อ่าฮะ
ที่นอนไม่หลับก็คือในข้อศอกเนี่ยปวด
เนี่ยมันจะเข้าประตูลงไป
อืม
กำมือไม่แน่งนะคะ ขั้นที่ทำแล้วกำดูนะคะกำนะคะท่านผู้ชมกำได้แล้วนะคะ
สบายมากเลย
อ่าสบายมากยกหน่อยสิ <laughs> ที่บอกว่าสบายมากเลยนะคะ
ทุกทีทุกทีจะ
อาจารย์จะทำการซ่อมเอ่อเส้นหายใจอยู่นะคะ กล่องทำเนี่ยมีอะไรบ้างที่เจ็บปวด ตึงแข็ง ยกแข็ง ตึงไหมคะ
ไม่ตึงแล้วสุดแล้ว
ไม่ตึงละสู้ตายละอ่าเดินยกขา อ่าเดิน เบาไหมคะ
เบา
ที่เจ็บเข้าสะโพกที่เจ็บที่ที่เจ็บเข้าสะโพกยังเจ็บไหม
ไม่นะ
ไม่เจ็บละหายใจ หายใจ
ดึงหมด
ดีขึ้นมาก
เอ่อหายใจดีขึ้นมากใช่เปล่าพลิกตัวเราจะเป็นตะคริว
เนี่ยตอนนั้นเราแทนกินยา อันนี้มันยา
นะคะ
ใช่
พลิกตัว
ยาพวกนี้กินแล้วก็รู้ล้าง
ตะคริวมีไหม
ทุกทียังปุ๊บอย่างนี้ไม่ได้แล้วยิบเลย
เดี๋ยวนี้เป็นไหม
ไม่เป็นนะคะ
อ่าก้ม ก้มโอ้สุดยอดเออโอ้สุดยอดปกติก้มได้ไหม ไม่ได้
ก้มก้มได้แต่ลุกขึ้นมา
เออเออ
มืดเลยหน้าเมืด
เออหน้ามืดเลยนะคะโอ้เมื่อกี้ยังจับเราบันไดขึ้นมานะคะ
พอลาก้มเนี่ยต้อง
เมื่อกี้แรกๆที่มากับพี่เอ่อพี่สะใภ้นี่ยังจับเราบันไดนะคะ เดี๋ยวนี้ดูครับ ดูครับ ดูครับ พิวเลยค่ะ เบาตัวไหมคะ
เบามากเลย
เบามากเลยนะ บอกหน่อยซิว่ากล่องทำกับหลังทำมันต่างกันไหม
ต่างกันมาก
อ่าฮะขนาดไหน
เยอะเลยอ่ะ
เยอะนะคะพึงพอใจขนาดไหนสุดยอดเลยใช่ไหมเออ
สุดยอด